กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชมช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับมื้อนี้ชัยรัตน์ฟาร์มนะครับก็ได้นำงัวเข้ามาใหม่เนาะครับเนาะอ่านะครับเป็นงัวบรามันนะครับเป็นตัวเมียสองตัวนะครับแล้วก็เป็นลูกน้อยตัวผู้ตัวนี้นะครับตัวหนึ่งเนาะครับเนาะนะครับมื้อนี้สิเปิดราคาทั้งสามตัวเนาะครับเนาะนะครับเป็นงัวที่นำเข้ามาใหม่นะครับนำเข้ามาใหม่นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแต่ละตัวกันครับว่าอ่า รายละเอียดต่างๆเป็นจั่งใดแหน่นะครับเดี๋ยวเบิ่งความสวยความงามเนาะครับเนาะอันนี้นะครับเป็นงัวแม่นะครับเอ่อลูกสองเนาะครับเนาะนี่ครับแม่ลูกสามแม่ลูกเลยนะครับนี่นะครับนะครับแม่นี่นะครับได้ลูกสองตัวนี่นะครับผลงานก็ตามนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผลงานก็ตามนี้เลยนะครับโอ้ใจลูกงามดีนะครับใจลูกงามนะครับใจลูกเรื่องกระดูกโครงสร้างใหญ่สูงนะครับเนาะเอ่อกระดูกโครงสร้างใหญ่สูงดีนะครับนะครับแต่ว่าเป็นงัวขาดน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นแบ่งมาให้นะครับเพิ่นบ่มีหญ้าให้งัวกินนะครับช่วงนี้หาหญ้ายากนะครับน้ำก็ท่วมแน่นะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะพามาเปิดราคาแต่ละตัวเนาะครับเนาะอ่านะครับสำหรับอ่าเอาแม่ลูกก่อนเอาแม่ลูกโคมนี้นะครับเออนะครับนะครับตัวนี้ก็เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งเล็บเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาดีนะครับแข้งขาดีนะครับอ่าสำหรับแม่นี่ก็ยังบ่ทันผสมนะครับเพราะว่าลูกเพิ่งได้อ่าประมาณสามเดือนนะครับเป็นลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นลูกตัวผู้ตัวผู้นะครับเนื้อหนังมังสาดีนะครับตัวนี้ก็มันก็ขาดน้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะพี่น้องก็เบิ่งโลดครับกินหญ้าดีนะครับกินหญ้าดีอีหลีนะครับมันเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยมีหญ้าให้มันกินนะครับพี่น้องเออนะครับเป็นงัวกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับความสูงก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับเนาะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบวกนะครับเออประมาณนี้แหละครับเออเป็นงัวเอ่อโครงสร้างใหญ่ดีนะครับเป็นก็เจ้าเอิ้นจั่งใดล่ะสีโบดเนาะเออออกเทาๆนะครับตัวนี้กระดูกโครงสร้างใหญ่ดีพี่น้องเอออ่าตัวนี้ถ้าได้กินหญ้าดีๆนะครับก็สิอ้วนขึ้นมางามอยู่นะครับตอนนั้นก็ไปเบิ่งมันก็งามดีนะครับมันเป็นงัวที่เนื้อหนังมังสาดีเนาะครับเนาะเออเนื้อหนังมังสาดีอ่าเบิ่งลึงเบิ่งคอขาเบิ่งเล็บเด้อพี่น้องเด้องามงามนะครับนี่นะครับสวยดีกินหญ้าเก่งนะครับตามที่เห็นเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับกินหญ้าเก่งนะครับกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับเออก่อนนี้คือขาดน้ำเลี้ยงนะครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยถ้าผู้ใดเอาไปขุนนะครับไปขุนขึ้นอีกจักหน่อยอัดอาหารอัดหญ้าเข้าไปนะครับก็สิสวยงามดีเนาะครับเนาะพี่น้องนะครับก็มาเบิ่งลูกตัวผู้ของเขานะครับลูกตัวผู้ก็ประมาณสามเดือนเนาะครับเนาะก็ยัง บ่ทันอ้วนหลายคือกันนะครับนี่นะครับก็ถือว่าก็ งามดีอยู่นะครับกระดูกแข้งขาดีเด้อครับเด้อตัวผู้น้อยนี่นะครับเนื้อหนังมังสาดีนะครับคือขาดน้ำเลี้ยงอีกจักหน่อยนะครับนี่แข้งขาคอขาดีนะครับอายุประสามเดือนนะครับ เบิ่งแต่เมียเขากินหญ้าโลดครับนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสิเปิดราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับเนาะเอ่อท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาด่วนๆได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับราคาบ่แพงนะครับก็คือให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นอีกนะครับเนาะเออนะครับก็ ราคานี้ก็ลดได้อีกจักหน่อยอยู่ครับเนอะแบ่งพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงนะครับนะครับมันเป็นงัวที่กระดูกโครงสร้างใหญ่พ่อแม่พี่น้องนะครับอ่า แม่ก็ยังสดๆอยู่นะครับสดๆอยู่เขาก็ยังบ่ทันยาวนะครับเป็นงัวลูกสองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเป็นงัวลูกสองนะครับท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หก สี่ เก้านะครับ นะครับสิพามาเบิ่งตัวลูกนะครับ นี่นะครับลูกก็เป็นสีนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่ะลงมาลงมานะครับ เอานะครับแม่ลูกนะครับโครงสร้างใหญ่ๆจังซี่เด้อครับเด้อ เอานะครับสำหรับ อ่าเดี๋ยวสิพาไป เบิ่งตัวต่อไปนะครับตัวนี้เปิดไว้ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะครับเนาะราคานี่ก็แบ่งพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงนะครับอ่านะครับเอาไปคุ้นขึ้นอีกก็จะได้กำไรเห็นเห็นอยู่เนาะครับเนาะนะครับเดี๋ยวชมตัวต่อไปกันเลยครับผมตัว
เอานะครับกับว่าเบิ่ง
ที่สามกันเนาะครับเนาะเป็นตัวที่สามนะครับอ่าเป็นตัวลูกลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อลูกแรกของตัวนั้นนะครับตัวนี้สีแดงเม็ดมะขามเลยนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้เนื้อหนังมังสาดีนะครับลึงสวยนะครับ ลึงสวยมากๆเนาะครับเนาะนี่นะครับเป็น งัวที่กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับความสูงก็ประมาณตอนนี้ประมาณ ประมาณ ร้อย สี่สิบไปหาร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่นะครับก็ก็ประมาณให้พ่อแม่พี่น้องนะครับนี่นะครับเนื้อหนังมังสาดีเด้อพี่น้องแข้งขาใหญ่ นะครับแข้งขาใหญ่ดีนะครับอ่าตัวนี้นะครับสัน โอ้ตอนหน่อยๆงามแห้งพี่พ่อแม่พี่น้องครับตัวนี้งามแห้งตอนหน่อยๆเบิ่งกระดูกแข้งขาเด้อพี่น้องเด้อกระดูกแข้งขาใหญ่ดีนะครับเออคอขา คอขาดีนะครับตัวนี้ผมมักคอขามากๆคอขาตั้งตรงดีมากๆเลยนะครับเนาะนี่นะครับเล็บสวยนะครับ นี่นะครับยืนสวยๆล่ะยืนสวยๆอ่าตัวนี้สันอัดขึ้นอีกนะครับโอ้งามนะครับตอนน้อยๆสวยจริงๆนะครับเนื้อหนังมังสาเต็มเปี้ยเลยนะครับคือเพิ่นได้ขังคอกแล้วก็ มันก็จ่อยลงเนาะครับเนาะเพิ่นก็บ่มีหญ้าให้มันกินนะครับเพิ่นก็เลย แบ่งผมมานะครับก็เลยสิมาแบ่งพ่อแม่พี่น้องต่ออีกนะครับท่านใดสนใจนะครับเนาะเนี่ยนะครับเบิ่งเต็มๆนะครับเป็นงัว กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับพี่น้องกระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับคือถ้าใครได้เอาไปเลี้ยงนะครับอีกอีกบ่โดนนะครับก็ น่าจะเป็นสัตว์แล้วล่ะครับเออนะครับกับงัวปีกว่าแล้วเนาะครับเนาะงัวปีกว่าแล้วยืนสวยดีนะครับกู้ใหญ่งามนะครับตัวนี้ เออถ้าเต็มๆนะครับโอ้ขายได้หลายบาทอยู่นะครับสีแดงเม็ดมะขามเลยเนาะครับเนาะแต่ว่าใต้ท้องอาจจะติดด่างจักหน้อยหนึ่งพี่น้องครับ เออผมมักแข้งขาคอขาดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับเบื้องท้ายก็ใหญ่นะครับท้ายเปิดกว้างดีนะครับกระดูกโครงสร้างใหญ่อีหลีนะครับโอ้ย งามงามนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อได้เด้อครับเด้ออ่าอีกเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด หก สี่ เก้านะครับตัวนี้เปิดที่ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับเอานะครับท่านใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเอาไปคุ้นคือดีนะครับเห็นกำไรไวๆนะครับนี่นะครับนี่นะครับมันตัวจริงสวยมากๆนะครับเมียแดงนี่กระดูกโครงสร้างใหญ่ดีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเบิ่งแข้งขาใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่ เกือบซ้ำๆเมียแล้วครับ นะครับเนาะท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาเลยครับหรืออยากชมตัวจริงนะครับอยู่บ้านดงสว่างตำบลหนองขามอำเภอสมานจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อนะครับ เป็นงัวของชัยรัตน์ฟาร์มเองนะครับท่านใดสนใจ เขามาเบิ่งได้นะครับ มาเบิ่งมาเยี่ยมชมก่อนก็ได้เนาะครับเนาะนะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ